สวัสดีครับผมวันนี้เรามาแนะนำการเอาพื้นหลังออกนะครับ บางทีเราต้องการ ตัวเราอย่างเดียวนะไม่ต้องการพื้นหลังบางทีเราไปทำปกสวยๆนะครับในงาน Presentation นะครับ โอเคนะครับ เราไปที่ Insert เนาะ ตอนแรกไป Insert แล้วก็รูปภาพ แล้วก็เราจะไปดูตัวอย่างก็ได้ นะ เราลองแบบนี้นะครับ แบบนี้จะยาก นะส่วน2ท่านเนี่ยจะง่ายนะครับ เพราะว่าพื้นหลังเป็นสีเดียวกันอ่ะดูแบบง่ายก่อนเนาะ insert เข้ามา เราต้องการเอาพื้นหลังออกนะครับเราคลิกรูปก่อนนะครับ เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้เราคลิกรูป ให้มันเป็นจุดขาวๆแบบนี้นะครับ อันนี้ของผม 2019 เนาะ 2013 2016 ก็น่าจะคล้ายๆกันละ เนี่ย remove background นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือเอาพื้นหลังออก remove background นี่ เห็นไหมครับ สิ่งที่เป็นสีม่วงคือ background ที่หลุดออกหมดทั้งหมดเลย นะครับ ไม่มีเลย ไม่เหลือเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องการ ลบ background ตรงนี้ออกอีก สีขาวเห็นไหม เนี่ย สีขาว เห็นไหมครับ ถ้าเป็นพื้นเรียบๆอย่างเงี้ย มันง่ายมากเลยนะครับ ด้านหลังนางแบบเห็นไหมฮะ สีม่วงคือสิ่งที่เราไม่เอานะครับ ถ้าเราเกินเราผิดพลาดไปก็ Ctrl Z นะครับ แล้วก็ขยายให้ใหญ่ แล้วก็กดเครื่องหมายลบเหมือนเดิมเพื่อ เอา ในส่วนของสีม่วง นะครับ มันน่าจะมีปัญหาอะไรแล้วล่ะ เราลองตัวนี้ สีม่วงนะ อ๋อมันน่าจะเชื่อมโยงกันนะครับ อันนี้เราลองลดลงใช้ ไม่ต้องคีย์ลัดนะครับตรงนี้ สังเกตว่าหน้านางแบบเราก็จะมาละ นี่เหลือเท้านางแบบหายไปนะครับ เราก็ต้องไปกด mark บวก นะครับบวกเพื่อขอคืน นะขอเท้าคืนนิดนึง นี่เราจะใช้วิธีการลากก็ได้นะครับ หรือเราจะคลิกไปตำแหน่งเดียวก็ได้นะครับ ดูตรงนี้ไม่รู้ว่าเป็น รองเท้าหรือ เงา นะครับเนี่ยถ้าดูแบบหยาบๆนี่จบแล้วนะครับก็ถือว่าได้เลยนะแล้วก็ไปที่ Keep Change นี่จบแล้ว เป็น ถ้าเราจะเอามานำเสนองานนี่เห็นไหมครับ แล้วก็ทำตัวนางแบบใหญ่หน่อย ดึงมุมนะครับ ถ้าเราไปดึงด้านข้างเนี่ย ภาพมันก็จะ ไม่สวยเนาะ ดึงมุม นะครับหรือลองกด อะไรค้างนะ Ctrl ไหมเดี๋ยวดูก่อน ไม่ได้ครับถ้า Ctrl ไปสองข้างอ่ะน่าจะเป็น Shift แล้วล่ะ ดูนะครับ ถ้าดึงข้างก็กด Shift ค้าง ก็ไม่ได้เหมือนกันนะ ในที่นี้ ก็ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้น อันนี้ให้ดึงข้างอย่างเดียวนะครับ ดึงข้างอย่างเดียวนะจ๊ะ เห็นไหม ก็จะเป็นนางแบบที่สวยละสมมุติว่า เนื้องานเรา ฉากหลังเนี่ยเรา insert ใส่อะไรไปดี สมมุติว่า อันนี้แล้วเราก็เอาไว้ด้านหลังสุดนะครับ สุดเลย เห็นไหม นางแบบก็จะสวยงามขึ้นมาทันทีนะครับ คราวนี้เราไปดูอีกรูปหนึ่ง insert เข้ามานะครับ รูปของพี่ใหม่เมื่อกี้นะค่อนข้างยากเพราะว่า มันเป็นภาพแบบมีหลายอย่างอยู่ โอเคนะ เราก็ไปที่ double click ใช่ไหมครับ ให้ภาพเป็นแบบนี้ก่อน เสร็จเรียบร้อยก็ remove background นะโอ้ หายไปเยอะอยู่นะครับ แล้วขอคืน นะ อันนี้ต้องขอคืนผม ขอคืนผมนะครับถ้าบวกนี่หมายถึงว่าเรายังเอาคนไว้ ผม แล้วก็ขอคืน ผ้าถุง นะครับขอคืนผ้าถุง ก็พุงด้วยไหม น่าจะพุงด้วย นี่เห็นไหม แล้วก็ผ้าถุงในส่วนนี้ เห็นไหมครับอันนี้คือบวกนะบวกคือขอคืนขอไม่ลบ นะครับ ตรงนี้ลบ ตรงนี้ลบนะครับ นี่เห็นไหม แล้วก็ตรงนี้ ลบด้วย นิดนึง เป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เดี๋ยวตรงนี้ก็ต้องขอคืน ด้วยผมนะ เพราะเส้นผมนี้ บางทีเราไปแตะตรงนั้นตรงนี้มัน จะค่อนข้าง อ่อนไหวนะครับคราวนี้เราโอเคแล้วเราคิดว่าพี่ใหม่เนี่ยโอเคแล้ว นี่เห็นไหม ก็ได้ พี่ใหม่มาสวยงามในการนำเสนอ power point นะครับดูสิ เห็นไหมครับ จอใหญ่ขึ้นมาแล้ว เนี่ยข้างบน ข้างบน โอเค เอาพี่ใหม่เต็มตัวเลย พอพี่ใหม่เอาสุด ตรงนี้เลย มาประชัน <laughs> ไม่โดนตัวนะครับของนางแบบท่านนี้เขามีโลโก้โอเค พี่ใหม่ไม่สนโลกนะครับอันนี้ <laughs> นี่นำเสนอแล้วเห็นไหมครับเราก็จะได้งานแบบเนียนๆอย่างนี้ขึ้นมานะครับถามว่าละเอียดไหม ไม่ได้ละเอียด 100% นะครับถ้าเกิดอยากละเอียดเราก็ต้อง จิ้ม ทีละจุดเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆนะครับอย่างเงี้ยตรงนี้เราจะเอาออกอีกเราก็ ลบ นี่เห็นไหม ถ้าเราไปจิ้มโดนเราก็แบ็กกลับนิดนึง นะครับเพราะว่าอันนั้นเราต้องการ แล้วเราก็มาร์กลบเหมือนเดิม แล้วเราก็ขยายจอให้ใหญ่ขึ้นนะครับเนี่ยตอนนี้มันอ่อนไหวมากนะครับในส่วนของ เส้นผมเนาะ แล้วก็ค่อนข้างยากเลยแหละเพราะว่า นางแบบท่านเนี้ย ยืนอยู่ในสีเยอะแยะมากมาย นะครับส่วน ไหนดูซิ นางแบบอีกท่านหนึ่ง ยืนอยู่ เอานางแบบเกาหลีมาเลยแล้วกัน <laughs> ใช่หรือเปล่า นะครับยืนแบบอย่างเงี้ยง่ายมากเลยนะเดี๋ยวเรา ตอนนี้สมมุติว่าเราคลิกอันนี้อยู่ให้เรามาคลิก นะครับ นี่เห็นไหมครับก็จะเป็นเส้นผมเห็นไหม ขอลบสีฟ้าออกนะครับ สีม่วงนี่พูดผิด โอ้อันนี้เราขอคืนเราต้องบวกเนาะ เดี๋ยวจะหายไปทั้งหัว นี่เห็นไหม ถ้ามือเราดีเราก็วาดเลยนะ ค่อนข้างเนียนขอ ตรงนี้ไม่ทราบว่าอะไรนะครับ โต๊ะไหม โต๊ะเนาะเดี๋ยวค่อยลบ นี่ กระดานล่างอันนี้เราจะเอาออกแล้ว เพิ่มสีม่วงเข้าไป นะครับ ตรงนี้ ถ้าเจอนางแบบนี้จะสวย นะครับ แล้วก็หมดแล้วแค่นี้ ไอ้ตรงนี้ ไม่รู้นะ มือเขาไม่โปร่ง ขอลบเนาะ ลบนี่หมายถึงว่า นี่ เห็นไหม นิดนึง จริงๆขยายให้ใหญ่แล้วดูทีละจุดเล็กๆได้เลยนะครับเอานิ้วหายนิ้วหาย น่าสงสาร นี่เห็นไหม <laughs> โอ้เนี่ยถ้าเราไม่ขยาย นะครับเนี่ยเราต้องขยาย ดูในจุดนี่เห็นไหม เราก็จะเห็นเลยว่าโอ้โหเราต้องการลบอะไรอีกเยอะแยะมากมายแต่ถามว่าอันนี้คืองานหยาบเราไม่ได้ทำละเอียดมากมายครับเราเอาแค่ สวยงามนะครับเอาไปตั้งไว้อ้าวคราวนี้โอเคเลยคลิปเชนนะครับ นี่เห็นไหมครับ นางแบบท่านนี้ก็ดูสวยมากเลย เราลอง ใหญ่หน่อยนะครับใหญ่หน่อยเห็นไหม สวยงามเลยนะครับ โอเคนะ เรียบร้อยเลยแค่นี้เองนะครับ การเอา background ออกนะเดี๋ยวผมจะลองไปดูใน Word ว่าได้ไหม นะครับเดี๋ยวลองเปิด Word ขึ้นมานะครับ ก็คงจะไม่ต่างกันนะครับ Word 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 ก็ต้อง insert รูปก่อนเนาะถ้าไม่ insert รูปภาพเขาก็จะไม่มีฟังก์ชันนั้นขึ้นมา ดาวน์โหลดแล้วก็นางแบบท่านนี้สวยอะ <laughs> นี่ มีเหมือนกันครับ remove background โอเคมีเหมือนกันใช้ได้นี่ โอเคเพราะฉะนั้น ทำลักษณะเดียวกันเลยนะครับได้เหมือนกัน เนาะ อันนี้สวยงามแล้ว นะครับ โอเคครับขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับผม